Do you want to know?
แล้วก็เม็ดมันก็ดึงเลยค่ะ ดึงเลย
Well, I've been thinking about you,
ก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้เลยง่ายๆเลย ค่ะ
and I think you'll have to listen
นี่ค่ะ
because.
สวยงามจริงๆฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง ฮักแฮง สไตล์ นะคะทุกคน วันนี้นะคะ ฮักแฮง สไตล์ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ แทมแทม มาพร้อมกับเงาะสดๆเลยนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปคว้านเมล็ดเงาะกันนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของเงาะนั่นเองนะคะ ออกเยอะมากแล้วก็นี่ค่ะเงาะสดๆเลยนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปคว้านเมล็ดเงาะกัน เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการรับประทานเงาะนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ชอบทานเงาะมากค่ะ แต่ว่ามันจะมีในตัวเงาะเองเนี่ยนะคะ มันจะมีเปลือกติดเมล็ดที่มันแข็งๆค่ะ ทำให้การรับประทานไม่ไม่โอเคนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะทำให้ปัญหานั้นหมดไป เราจะชวนเพื่อนๆนะคะ ไปคว้านเม็ดเงาะพร้อมๆกันนะคะ เพื่อให้การรับประทานเงาะนั้นอร่อยแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ ไม่มีอุปสรรคของเปลือกเงาะ แล้วก็เมล็ดเงาะอีกต่อไปค่ะ ไปคว้านเม็ดเงาะพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Do you want to know? Well, I've been thinking.
ก่อนอื่นเราก็จะนำเงาะมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ มีเศษฝุ่นหรือเศษดินเล็กๆน้อยๆนะคะ เศษใบไม้แห้งอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะนำมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเนาะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราล้างเงาะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะจัดนำมาใส่ถาดแบบนี้เนาะ เพื่อให้มีพื้นที่ในการรองรับน้ำเหนียวๆของเงาะที่จะหยดลงโต๊ะเรานะคะ ทุกคนก็เตรียมไว้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเรามาดูอุปกรณ์ของเรากันเลยดีกว่าว่ามีอุปกรณ์สำหรับคว้านเงาะอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยก็จะเป็นนี่ค่ะ มีดคว้านเงาะนะคะ มีดตัวนี้เราสั่งจากในเพจที่เขาทำมีดคว้านเงาะขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ มีดตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะคะ ก็สอบถามไปได้เลยเนาะ สิ่งแรกผ่านไปนะคะ คือมีดตัวที่สองเลยก็คือนี่ค่ะ ถุงมือพลาสติก เอ่อ ถุงมือยางนะคะ ก็เพื่อความสะอาดในการจับเนื้อเงาะนะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปคว้านเงาะกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปคว้านเมล็ดเงาะกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปปอกเปลือกเงาะกันก่อนนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงมือก่อนนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ก็นี่นะคะ ถุงมือเราใส่พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนการที่จะปอกเปลือกเงาะนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการเลือกเงาะกันก่อนนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เงาะที่เหมาะสำหรับการคว้านเลยก็คือจะเป็นเงาะที่ยังไม่มีสีแดงช้ำมากจนเกินไปนะคะ ก็จะอยู่ประมาณมีสีเขียวเล็กน้อยนะคะ เพื่อนทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราคว้านเงาะนะคะ ถ้าเกิดว่ามันช้ำหรือแดงมากเกินไปนะคะ น้ำในตัวเงาะมันก็จะออกมาเยอะนะคะ ทำให้ ตัวเงาะเนี่ย ไม่กรอบนะคะ แล้วก็นิ่มจนเกินไปนะคะ ตัวที่เหมาะที่สุดเลยก็คือจะอยู่ ลักษณะก็คือจะประมาณนี้นะคะ สำหรับเหมาะที่จะเอามาคว้านเงาะนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อเงาะเขาก็จะมีความกรอบนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือวิธีการเลือกเงาะนะคะ ในการที่เราจะนำมาคว้าน นะคะ เพื่อให้เนื้อของเขาเนี่ยยังมีความกรอบแล้วก็มีความหวานอยู่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปทำการปอกเปลือกเงาะกันนะคะ วิธีการปอกเปลือกเงาะนะคะ ให้เราใช้มีดนะคะ จิ้มลงไปนะคะ จิ้มลงไปเบาๆ เพื่อให้เปลือกเงาะมีรอยสะกิดแค่นั้นเองนะคะ เราพยายามที่จะไม่ให้มีดนะคะ ไปโดนเนื้อเงาะเนาะ เพราะว่าเวลาที่เราคว้านเม็ดแล้วนะคะ ตัวเนื้อเงาะจะมีรอยฉีกขาดนะคะ อันนั้นก็ทำให้เงาะที่เราคว้านนะคะ ไม่สวยงามนะคะ โอเคค่ะ เราไปปอกเปลือกกันเลย สะกิดเบาๆนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ลงมีดสะกิดเบาๆนะคะ แค่ให้มีรอยเนาะ แล้วเราก็บีบเลยค่ะ บีบเบาๆนะคะ โอเค มันก็จะมี ตัวเงาะออกมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกเงาะไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เสร็จจากการปอกเปลือกแล้วเราจะพาทุกคนไปคว้านนะคะ นี่นะคะ เราจะทำให้ดูอีกลูกนึงนะคะ สะกิดเบาๆนะคะ เพื่อให้เปลือกเงาะเขาแยกออกจากกันเฉยๆนะคะ พยายามไม่ให้มีดไปโดนตัวเนื้อเงาะนะคะ นี่ค่ะ เพราะเวลาที่มีดเขาโดนเนื้อเงาะแล้วจะทำให้เนื้อเงาะนะคะ เวลาเราคว้านอ่ะ มันจะฉีกขาดไม่สวยงามนะคะ โอเค ออกไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ อันนี้คือ ถ้าเนื้อเขาแดงฉ่ำมากนะคะ น้ำเขาก็จะออกแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ตัว เนื้อเงาะนะคะ ไม่กรอบนะคะ เท่าไหร่ โอเคค่ะ ไปต่อ นี่นะคะ สะกิดเบาๆ บีบเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะลักษณะของเนื้อเงาะที่เปลือกเขายังเขียวๆอยู่นะคะ เขาก็จะไม่มีน้ำนะคะ เนื้อเขาจะแห้งๆ แล้วก็มีความฉ่ำเนาะ ด้านในก็จะกรอบนะคะ ใช้นิ้วนะคะ บิดบีบเบาๆนะคะ ไปกันเลยนะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเราจะทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ก็เราก็จะใช้มีดคว้านตัวนี้นะคะ จิกเข้าไปที่ ตรงนี้นะคะ ก็เข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ขยับมีดนิดนึงนะคะ ขยับมีดขึ้นลงไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าตัวมีดเนี่ยเขาจะโค้งไปตามเม็ดของเงาะอยู่แล้วนะทุกคน แล้วก็ค่อยๆขยับนะคะ อย่ากดเนื้อเงาะแรงนะคะ นี่นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ก็ขยับไปเรื่อยๆนะคะ ขยับมีดไปเรื่อยๆนะคะ ขยับเข้าออกเข้าออกไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ เม็ดก็จะหลุดออกมาอย่างนี้เลยค่ะ ง่ายดายค่ะทุกคน นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เสร็จไปแล้วหนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ก็จิ้มมีดไปที่ ขั้วของเงาะเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขยับมีดเบาๆนะคะ ค่อยๆขยับไปด้านหน้าเรื่อยๆนะคะ ขยับเบาๆนะคะ ขณะเดียวกันมือที่ข้างซ้ายที่เราจับเนื้อเงาะเราก็จับเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดเนื้อเงาะแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำ น้ำของเงาะเนี่ยเขาจะ จะกลายเป็นว่าเราไปบีบน้ำของเงาะออกมาหมดนะคะ ก็มือเบาๆนะคะ ค่อยๆขยับนะคะ ส่วนถุงมือเนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ แต่ถ้าเราใส่ถุงมือเนี่ยค่ะ เราก็จะไม่ได้สัมผัสเนื้อเงาะโดยตรงนะคะ ก็จะ เกิดความสะอาดมากขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ใส่แล้วไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก็ สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดเขาก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะทุกคน นะคะ ด้านในของเงาะก็จะไม่มีเปลือกของเงาะติดเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม ก็จะคว้านให้เพื่อนๆดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆคว้านไปนะคะ ก็ถ้าใครมีเวลานะคะ ก็ลองทำดูนะคะ หรือถ้าเพื่อนคนไหนบอกว่าเออสนใจอยากจะได้มีดแบบนี้ก็ ลองติดต่อสอบถามไปในเบอร์ที่ทิ้งไว้ในลิงก์ให้ก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นมีดที่เขาทำขึ้นมาพิเศษเพื่อสำหรับการคว้านเงาะโดยเฉพาะนะคะ ก็ทำให้เราคว้านเงาะได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ถ้าถ้าเราคว้านจนวนรอบนะคะ มันก็จะมีเม็ดเขาหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ก็ใช้เกี่ยวออกมาเลย ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆค่ะทุกคน ค่อยๆขยับมือไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ก็พอครบรอบปุ๊บเราก็ใช้เกี่ยว เกี่ยวเม็ดออกมาอย่างนี้ได้เลยค่ะ ง่ายดายค่ะ จิ้มเข้าไปเลย ก็จะทำให้เพื่อนๆดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ขยับ เข้าออกเข้าออกอย่างนี้นะคะ มือก็กดเนื้อเงาะเบาๆ ตรงปลายก็จะมีให้มีดจิ้มออกมานิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ต้องโผล่มาเยอะนะคะ เพราะว่า ตัวปลายมีดเขาก็จะรับกับ ลักษณะของเม็ดเงาะอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องโผล่ปลายมีดออกมาเยอะนะคะ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆค่ะ ใจเย็นๆนะคะ อืม ก็ครบรอบแล้วนะคะ ก็ค่อยๆดึงเม็ดออกมานี่นะคะ นี่ค่ะ หลุดไปแล้ว จะสังเกตเห็นว่านะคะ ตัวเงาะเนี่ยไม่ไม่ขาดเสียหายเลยสักลูกเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ สวยงามมากๆค่ะ เราก็ค่อยๆดันมีดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเงาะลูกไหนที่เขามีเปลือกสีแดงจนฉ่ำมากๆก็เวลาเราที่เวลาที่เรามาคว้านมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ คือ อ่าน้ำของเงาะเขาจะเยอะนะคะ แล้วก็เวลาที่เราคว้านเขาก็จะ มีความคว้านยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวเนื้อของเงาะเนี่ยเขาเริ่มฉ่ำแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ แต่ก็ยังได้อยู่ค่ะ แต่ว่าความสวยงามอาจจะน้อยลงกว่าเพื่อนนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ได้อยู่นะคะ นี่นะคะ ลูกนี้เนื้อเขาจะ แห้งมาก แล้วก็สด มาเรามาลองควานกันดูนะคะ ก็จะควานง่ายด้วยค่ะ แล้วเนื้อเขาก็จะไม่เละนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สวยงามมากนะคะ ต่อค่ะ จิ้มเข้าไปอย่างนี้นะคะ จิ้มเข้าไปตรงขั้วเขานะคะ แล้วก็ตรงปลายมีดก็ให้ทะลุออกมานิดนึงนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ค่อยๆขยับมือเบาๆนะคะ ขยับมีดเบาๆนะคะ ส่วนมือที่เราจับเงาะนี้ก็จับเบาๆนะคะ เราไม่ต้องกดเนื้อเงาะนะคะ เดี๋ยว ตัวเนื้อเงาะนี่เขาก็จะช้ำนะคะ ถ้าเรากดแรงเนาะ ก็ประคองเบาๆนะคะ ขยับมีดเข้าออกเข้าออกเบาๆนะคะ ก็วนมีดไปให้รอบเม็ดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงนะคะ พอรอบเสร็จแล้วเราก็ดึงเลยค่ะ ดึงเลย นี่ค่ะ ออกมาเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ จิ้มไป ขยับมีดเบาๆ ค่อยๆคว้านนะคะ ต้องใจเย็นๆนิดนึงเนาะ นี่นะคะ ก็ดึงออกมาเลยง่ายๆนะคะ ทุกคน ดึงออกมาเลยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าตัวเงาะที่เราเลือกมานะคะ เงาะที่เราเลือกมาเปลือกเขาจะเป็นสีแดงฉ่ำๆนั่นหมายถึงว่า เงาะอ่าพอเวลาที่เราเอามาควานเนี่ยมันจะทำให้การควานลำบากมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเนื้อเงาะเขาจะมีน้ำเยอะนะคะ เวลาที่เรา ควานนะคะ มันก็จะทำให้เนื้อของเงาะนั้นน่ะ ไม่ ไม่แข็งนะคะ ทำให้ยากต่อการควานเนาะ นี่นะคะ ก็ดึงออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปนะคะ ทะลุก้น เบาๆ ขยับขยับนะคะ ก็มือเบาๆนะคะ ทั้งจับมีดแล้วก็จับเนื้อเงาะนะคะ ก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะคะ ก็วิธีนี้ก็ใช้มือเบาๆ พอครบรอบเม็ดเงาะก็ดึงเลยค่ะ ดึงเลยนะคะ ก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้เลย ง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ค่ะทุกคน
หลังจากที่เราคว้านเมล็ดเงาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ หน้าตาเขาก็จะ เม็ดก็จะประมาณนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยทุกคน นี่นะคะ มาดูผลงานของเราเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน ก็จะได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็น่าทานมากๆด้วยนะคะ ไม่เป็นอุปสรรคในการรับประทานเงาะอีกต่อไปนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart.